สอง สามค่ะเฮ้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 เดินเดิน ทัดโบขึ้นมา double tap ที่แตกลงเฮ้เฮ้โอ้ที่เว เฮ้ แบบโบอยู่ที่ เอ๊ เยี่ยมเอ๊เอ๊แบบโบแบบนี้อ่ะขึ้นดีขวา ล็อกแอลขวาไป เฮ้เฮ้แบบนี้ L เฮ้ เฮ้ สาม baby หน้าสองถอยหลัง เจ้าจ้าขวาซ้ายเฮ้สามครั้ง baby หน้าเฮ้เฮ้เอา baby พลิกแตกลง เอาใหม่ที่แตกขึ้นใหม่นะคะ สอง สามค่ะ เออเฮ้ baby เฮ้เฮ้เอาถอยพลิกแตกลงขวา เฮ้แต่ตาจ้าขวามา แบบเป็นนี่ละ วีซ้าย เฮ้เฮ้เออ เฮ้ยยกเดินเดิน double แบบ kick แปะยับยับเล็กเฮ้ เออเฮ้ สองสามแบบโบสอง เฮ้ เล็ก ข้างยับยับหนึ่ง สอง สามค่ะ เล็กคือ L ไป เฮ้เฮ้อ่าหนึ่ง สามค่ะ ไป leg curl L ซ้ายไปเข้าบล็อกเลย hop baby มาถอยหลังเอา leg curl มา double knee ขวาเซาซ่าไป เฮ้ สามค่ะ โยก
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะจากชมรมรวมพลคนรักสุขภาพนะคะตากอากาศบางปูค่ะเป็นชมรมแอโรบิกนะคะเพื่อสุขภาพ ก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะมาออกกำลังกายกันนะคะที่นี่เอ่อเป็นสถานที่ของที่สถานตากอากาศบางปูนะคะบรรยากาศสดชื่นค่ะบรรยากาศดีมากแล้วก็ เอ่อเราเต้นฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะมีน้ำให้ดื่มนะคะเราจะมีเต้นกันทุกวันจันทร์ถึงวัน วันพฤหัสนะคะตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งค่ะเราจะหยุด
ที่ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่
ถึงวันที่สาม
ถึง วันที่สามมกรานะคะเริ่มเต้นตามปกตินะคะวันที่วันจันทร์ที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะค่ะเวลาเดิมค่ะห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งค่ะ